สวัสดีค่ะพบกับดิฉันมาดามมดและภาษา Plaza และรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้หากระจาย <laughs> ไม่ได้แล้วดอกนะวันนี้นี่ดิมาดามมดนี่เขามีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอนะนั่นก็คือคำว่า จัดให้ จัดให้หมายความว่ายินดีทำให้หรือเต็มใจสนองเอ๊ะยังไงเนี่ยงั้นเราไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ 안녕하세요 คันแคยอง น่ารักจังเลย กรี๊ดเลย พี่คันแคยองขอเพลงสมายหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ จัดให้ โอ้ baby smile แล้วเธอ จะมีความสุขที่สุด จะยิ้มมีหู เอาแล้วไง นี่มันไม่ใช่คันแคยองแล้ว นี่มันคันขยเยอชัดๆเลยหรอ สิ่งน้องแฟนทิ้งเร พอเหอะ เอาจริง นั่นนักร้องเกาหลีเหรอ หน้าตาเหมือนมาดามมดเหมือนกันนะ โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้งั้นเราไปชมสถานการณ์ต่อไปเลยค่ะ จะไปเรียนก็จะไปเรียนหนังสือนึกออกปะแต่แบบในกระเป๋าไม่มีหนังสือเลยอ่ะ เป็นเด็กชอบเรียนเป็นดาวมหาลัยคือเข้ามาถึงเขาก็ให้เป็นดาวมหาลัยเลยก็เลยต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเป็นแบบอย่างให้คนอื่น ค่าโดยสารเพ่ค่าโดยสารเพ่ ค่าโดยสารเพ่ หอยไปสะพานควาย เท่าไหร่ เจ็ดบาทจะคนสวย อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไปจ้าโธ่นี่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมอีก หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์นะรวมทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ด บาทครับ เดี๋ยวนะ คือนั่นคือค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าดาวน์รถนะฮะ เอ้ยเอ้ยมันแพงไปไหม ไม่เห็นเหมือนของธนาคารกรุงศรีเลยเพราะเขาจัดให้ ฟรี ว่าน้องเหอะสวยขนาดนี้ มีแฟนยังจ๊ะ พี่อ่ะ หนูเป็นดาวมหาลัยนะคะคนจีบตั้งเป็นร้อย นั่นดาวคณะเหรอ สภาพแล้วน่า น่าจะเหมือนดาวมฤตยูมากกว่าประเด็น เนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของมาดามมดและภาษา Plaza แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ